สวัสดีครับพบกับเรา Coupleza นะครับผมดาร์คินะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Cabal Online นะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับแหวนแหวนหนึ่งนะครับที่จำเป็นกับผู้เล่นใหม่มากๆนะครับก็อันนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กลับมาเล่น Cabal ใหม่นะหรือว่าอาอาจจะเล่น Cabal M เนี่ยนะนะครับแน่นอนมันจะมีแหวนชนิดหนึ่งที่จะเพิ่ม Critical Rate นะครับให้กับเรานะครับนั่นก็คือแหวน แปดสิบห้า นั่นเองนะฮะหน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่เลย อ่า The Mega Head Ring นะครับก็อันนี้จะเป็นแหวนเลเวลแปดสิบห้า นะครับซึ่งแหวนชิ้นเนี้ยมันสามารถเอาไปอัปเกรดเป็นขั้นอื่นได้อีกนะก็คืออ่ามันจะสามารถอัปเกรดเป็นแหวน Quirion Ring นะครับก็เป็นแหวนหนึ่งร้อยห้านะครับแล้วก็ Tempest Ring แหวนหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับซึ่งคุณสมบัติของเขานะครับจะเพิ่ม Critical Rate นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยี่ยมเลยนะแล้วก็จะมี Critical Damage เพิ่มด้วยนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะมี Attack กับ Attack กับ Magic Attack นะครับอย่างละสองนะครับก็ถือว่าเป็นแหวนที่ค่อนข้างดีนะลืมมีเลือดด้วยอีกสิบนะฮะแต่พอเปลี่ยนเป็น Quirion Ring นะครับก็จะเพิ่มคุณสมบัติเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเข้าไปอีกนะที่สำคัญเลยนะครับ Tempest Ring เนี่ยนะครับเพิ่ม ค่าความแม่นยำนะครับเพิ่มด้วยนะครับแล้วก็เพิ่ม Sword Amp ด้วยนะถือว่าเป็นแหวนที่ สุดยอดมากๆนะฮะควรที่จะมีติดตัวเอาไว้นะครับเราอาจจะไม่ทำถึง Tempest Ring นะครับแต่ว่า The Mega Head Ring เนี่ยถือว่าจำเป็นนะครับเอาง่ายๆควรมีแหวนแปดห้าไว้ก่อนแล้วกันนะ ส่วนวิธีการทำนะครับมันจะเป็น quest ต่อเนื่องนะมันมีสองวิธีแล้วกันนะครับวิธีแรกก็คือวิธีไปซื้อแหวนเลยนะครับแต่มันจะยังเขาเรียกว่าไง มันเป็นส่วนประกอบนะครับต้องเอามาประกอบอีกดังนั้นทุกคนจะต้องทำ quest หมดนะครับส่วนที่สองเนี่ยก็คือทำ quest นะครับซึ่ง quest เนี่ย มันบังคับนะครับให้เราทำประมาณห้าวันนะครับ quest ถึงเสร็จนะครับเพราะมันมันเป็นจะเป็น quest รายวันนะครับอ่าวิธีการทำนะฮะก็เริ่มต้นเลยนะครับมารับ quest ที่คนนี้เลยนะครับ อ่า เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับก็คุยกับเขานะครับก็รับ quest นะครับ เป็น quest อันนี้นะครับ Another way to break the seal นะครับก็ รับไปนะครับเขาจะให้เราไปหาแหวนนะครับเนี่ย Mega Head Ring นะครับก็มันเราจะเป็นจะต้องไปฆ่าบอสในดันแปดสิบห้าก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาไปนะเพื่อนๆนะแล้วก็กดรับ quest เลยนะครับเขาจะให้เราหา item quest นะครับอ่า Seal Energy Core นะครับมาให้เขานะครับเพื่อเป็นเพื่อเป็นของแลกเปลี่ยนนะครับกับรางวัลนะ อ่า โอเครับ quest แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดันแปดสิบห้ากันนะครับจะไปดูของ quest ว่าเป็นยังไงนะครับว่าไอ้ Seal Core เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะฮะก็ warp ไปดันแปดห้าได้เลย จึ๊กจึ๊ก วายหิน warp ไม่พอนะฮะ <laughs> เอาหนึ่งเม็ดพอ โอเค รายละเอียดการเดิน quest นะครับ ผมขอไม่พูดในคลิปนี้แล้วกันนะครับ จริงๆผมมีคลิปเก่าอยู่แล้วนะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลยนะฮะ โอเค กดเข้าร่วมไปนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปสู้กับบอสไปเลยนะฮะ โอเค ภาพตัด อ่าเพื่อเมื่อเมื่อมาถึงบอสนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าหัวบอสเนี่ยมันจะมีเครื่องหมาย quest อยู่นะฮะ อ่า ตีเข้าไปเลยนะฮะ อ่า สังเกตนะครับ เราจะได้ item บอสด้วยนะฮะ อ่า นี่ตัวนี้นะฮะ ซิลคอนะครับผม อ่า ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ หนึ่งวันนะครับ เราควรรับ quest นะครับ มันจะสามารถ อ่า รับได้ห้าครั้งนะครับ แล้วมันต้องการนะครับ ใช้เนี่ย อ่า ยี่ ยี่สิบห้าเม็ดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าซิลคอเนี่ยนะครับ ไปส่ง quest นะครับ ต้องการ ยี่สิบห้า เม็ดนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปส่ง quest นะครับ โอเคครับ หลังจากปราบบอสไปห้าตัวแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าทุกรอบนะครับ ทุกวันนะครับ ให้ปราบบอสให้ครบห้าตัวก่อนนะ ก่อนที่จะกลับเมืองนะครับ เราก็จะได้เจ้านี่นะครับ อ่า ซิลคอนะครับ ก็นำไปส่งให้ เอ็น พี ซี คนเดิมนะครับ อ่า ก็ quest เดิมนะครับ นี่ another way to break the seal นะครับ อ่า พอส่งเสร็จปุ๊บนะครับ เขาจะ อ่า เปลี่ยนนะครับ ให้ ให้มาเป็นรูปสีเหลืองนะครับ ก็อันนี้เนี่ยมันเอาไว้ทำ อ่า เอาไป เอาไปทำ craft แหวน แปดสิบห้า ได้นะฮะ โอเค นะครับผม ต้องสะสมให้ครบ ยี่สิบห้า อันนะครับ พอครบ ยี่สิบห้า อันแล้วนะ เราก็ไป craft ที่เมืองพอร์ตลักได้เลยนะครับ อ่า แต่นะครับ มันยังมีอุปสรรคอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ วิธีการ craft เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองแบบนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปหา เอ็น พี ซี craft ของก่อนนะฮะ โอเค นะครับ ก็คุยกับโคอี้นะครับ แล้วก็เลือกขอให้ช่วย craft นะครับ อ่า มันจะมีประเด็นอยู่นะครับ ก็คือว่านะครับ เดี๋ยวหาแหวนกันนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่ นี่คือแหวน แปดห้า นะครับ ซึ่งประเด็นมันก็คือว่านะครับซิลคอเนี่ยผมครบแล้วใช่ไหมเอ่ยนะฮะ แต่มันยังขาดนะครับ สองเรื่องก็คือเราจำเป็นจะต้องเสียเงิน เก้าสิบเก้า ล้านนะครับ กับโคอี้โทเค็นอีก ห้า อันนะครับ อ่า อันนี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะใช้เป็นอะไรนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ แนะนำว่าให้ใช้โทให้ใช้โคอี้โทเค็นนะครับ ซึ่ง อ่า โคอี้โทเค็นเนี่ยหาจากไหนนะครับ อันเนี้ยเมื่อกี้ผมมีสี่อันใช่ไหมอ่า เราสามารถ craft ได้จาก เอ็น พี ซี โคอี้คนเดิมเนี่ยแหละครับ นะครับ กด craft นะครับ เลือกอันแรกเลยนะ แล้วก็มันจะ อ่า อยู่หัวข้อนี้ครับ หัวข้อที่สามนะครับ ก็ อ่าเขาจะให้เราหานะครับ อ่าเป็น quest New Bacterial นะครับ ก็อันนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้ upgrade core ในการสร้างมันนะครับอ่า upgrade core อันนี้แต่เพื่อนจะหาเลยนะ จะไปหา drop ใน dungeon หรือว่าจะซื้อมาเลยก็ได้นะ ซึ่ง quest นี้มันเป็น quest รายวันนะครับ เราจำเป็นจะต้องอ่าทำทุกวันนะครับ คือถ้าเราทำ quest นะครับ ที่ไปหาอ่าเจ้าตัว เจ้าตัว Seal Core มานะครับ มันต้องใช้เวลา ห้า วันใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเราแต่ว่าเราทำ โคอี้โทเค็นเนี่ย เราก็ใช้เวลา ห้า วันเหมือนกันนะครับ ในการทำนะครับ ถ้าทำพร้อมกันเนี่ย มันก็ทำห้าวันก็ได้แหวนมาแล้วนะ โอเค ผมเอาไปส่งให้โคอี้กันนะครับ เพื่อแลกกับโทเค็นนะครับ คุยเหมือนเดิมครับ อ่า แล้วก็สร้างเลยนะครับ อ่า โอเค เมื่อสำเร็จนะครับ เราก็จะได้เจ้าตัว item quest นี้มานะครับ ซึ่งมันจะมี quest อันนึงนะครับ เราจำเป็นจะต้องเอา item ที่เราเพิ่ง craft มาเนี่ย ให้โคอี้นะครับ เลือก quest นะ ผมกดผิด <laughs> อ่า แล้วก็เลือก new material นะครับ development support นะครับ อ่า เขาจะให้เราแลกกับโทเค็นมานะครับ อ่า นี่ไงโทเค็นของเรานะครับ ป้าบ นะ ตอนนี้เราก็มีครบ ห้า อันแล้วนะฮะ อ่า ดีกว่าแลก ยี่สิบห้า ล้านนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมใช้ upgrade core นะครับ แบบ Highness นะครับ อ่า วันละ สาม ชิ้นนะครับ ซึ่งมันตกวันละล้านกว่าเองนะ ดีกว่าไปซื้อ อ่า ดีกว่าไปใช้ราคา เก้าสิบเก้า ล้านนะครับ โอเค กด craft นะครับ แล้วก็เลือกข้อแรกเหมือนเดิมครับ แหวนเราอยู่ไหนนะ ตืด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  นี่แหวนเราได้แล้วนะครับ แล้วก็ใช้โคอี้โทเค็นในการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็แลกกับแหวนเลยนะฮะ อ่า สร้างนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า อ่า แหวน แปดสิบห้า นะครับ ถ้าทำแบบ quest เนี่ย มันจะเป็นแหวนที่ผูกมัดตัวละครนะครับ อ่า แต่เราสามารถหาแหวนที่ไม่ผูกมัดตัวละครได้จากการไป drop ที่บอสนะครับ อ่า ผมได้มาแล้วนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ แล้วก็นำไปส่งให้ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะครับ ตัวเลือกตัวแรกเริ่มเดิม quest เลยนะ อ่า เพื่อแลกกับแหวนมานะครับ อ่า แบบผมเนี่ยมันจะผูกมัดตัวละครนะครับ quest เดิมเลยนะครับ นี่ นี่ครับ ได้แหวนมาแล้ว ป้าบ หน้าตาแหวนเป็นอย่างนี้ฮะ อ่า แล้วก็จะผูกมัดตัวละครด้วยนะฮะ ก็อยากจะแนะนำนะครับ แหวน แปดสิบห้า เนี่ย ถือว่าเป็นแหวนที่ใช้ได้ยาวๆนะครับ แล้วก็สามารถนำไปคราฟจนเป็นแหวน หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ได้เลยนะ ซึ่งบอกเลยว่า อ่า ช่วงหลังๆเนี่ยนะครับ แหวนตัวนี้จะมีประโยชน์มากนะครับ จริงๆผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ หรือว่าผู้เล่นที่เพิ่งกลับมาเล่นนะ อยากจะหาของดีๆสักอย่างหนึ่งแบบไม่ต้องเสียตังค์มากนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะให้ลองทำกันดูนะครับผม ก็หวังว่าวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็คิดว่าครบถ้วนนะวิธีการทำใช้เวลา ห้า วันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็วิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พบกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ